วิธีกระโดดสูงขึ้นภายใน ห้า นาทีนะครับผมเพียงแค่คุณเปลี่ยน สาม สิ่งนี้นะครับ ข้อแรกนะครับผมก็คือการเลิกซอยเท้านะครับผมการซอยเท้าเนี่ยจะทำให้โมเมนตัมของคุณเนี่ยแล้วก็ timing ของคุณเนี่ยแย่ลงนะครับผมแล้วคุณจะ build speed ขึ้นไปในการกระโดดเนี่ยไม่ได้นะครับผมเป็นทั้งขาเดียวและขาคู่เลย วิธีการก้าวขาที่ถูกต้องนะครับ หรือ penultimate step ที่ถูกต้องนะครับ ต้องไม่ซอยเท้านะครับผมก็คือเริ่มจากช้าไปไวก็ได้นะครับสำหรับมือใหม่ ข้อที่ สอง เลยสองก้าวสุดท้ายต้องไวที่สุดนะครับผม มันไม่ใช่การย่อ มันไม่ใช่การกระโดด มันคือการก้าวขาไปข้างหน้า ก้าวขวาไปปุ๊บ เท้าซ้ายตามมาทันทีนะครับผม เหมือนในคลิปตัวอย่างนี้เลย และข้อสุดท้ายนะครับผม คุณต้องทำ isometric ครับ ถ้าคุณเจ็บเข่า คุณก็จะกระโดดได้ไม่สูงนะครับผม มันก็จะเหมือนเป็นอะไรที่รั้งคุณไว้นะครับ แต่ถ้าคุณไม่เจ็บเข่า คุณสามารถกระโดดได้โดยที่ไม่มีอาการเจ็บมารบกวนนะครับ คุณก็จะกระโดดสูงขึ้นนั่นเองนะครับ